ซึ่งตรงนี้อะไรจะเป็นตัววัดครับว่าเด็กคนนั้นเป็นเด็กสองภาษาอย่างชัดเจน
คือตามแนวคิดเด็กสองภาษาพ่อแม่สร้างได้ผมผมอยากจะประเมินอย่างนี้ว่า คือเด็กที่พูดสองภาษาด้วยความรู้สึกทั้งสองโหมดนะครับการพูด กับการคิดก็ต้องพุ่งออกมาพร้อมกันเช่นอยู่ในโหมดภาษาไทยพูดภาษาไทย
อืม
เราคิดแล้วเราพูดก็ออกมาพร้อมกันถูกไหมครับ ภาษาที่สองเช่นภาษาอังกฤษการคิดและการพูดควรออกมาพร้อมกัน
อืม
เด็กภาษาสองชั้นคืนคิดมากครับก็นั่ง
อ๋อนี่มีมีเด็กสองภาษากับเด็กภาษาสองชั้น
กับ สองชั้น
ภาษาสองชั้นก็คือคนที่เรียนภาษามาเยอะๆแต่ว่าพูดไม่ได้
ความรู้สึกคือโหมดไทย
อ่า
และอีกชั้นหนึ่งคือแปลไวยากรณ์กฎเกณฑ์แล้วก็ภาษาอังกฤษ
อ่า อ่า ครับ
เวลาพูดภาษาอังกฤษก็ไปแปลก่อน
อืม
แล้วก็ไปเช็คไวยากรณ์ที่เรียนมา
อืมว่าใช่ไหม
แล้วค่อยแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วค่อยกลับมาพวกนี้จะนั่งคิดนานถูกต้องหรือยัง
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยพูดออกมามันไม่เป็นธรรมชาติมันมาจากบทการท่องแต่เด็กสองภาษาเขาใช้ความรู้สึกในการพูดเขาเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แม่เขาพูดอย่างเงี้ยเพื่อนเขาพูดอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดตามอย่างนั้น
ครับ อืม อืม
ซึ่งก็ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นการพูดเลียนแบบ สิ่งที่มันมีอยู่จริง
อืม
ถูกไหมครับไม่ต้องคิดเรื่องกฎเกณฑ์ไวยากรณ์เสียงถูกต้องเพราะเป็นการเลียนแบบนั่นเอง
อืม